ท่านที่เห็นคลิปนี้ ได้ขออธิษฐานจิตกับหลวงปู่สดวัดปากน้ำว่า ใครเห็นคลิปนี้ จะรวย รวยสมบัติ รวยเงินรวยทอง โชคลาภ โชคดี โชคทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์ จงพลันบังเกิดขึ้น ฉับพลัน จงมีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ทะลุทะลวง ภพซ้อนภพ รื้อผังจน รื้อความจนถาวรที่มีมาข้ามภพข้ามชาติ จากความตระหนี่ถี่เหนียว ความไม่รู้ความเป็นจริงของชีวิต ประมาทในการทำทาน วันนี้วินาทีนี้ได้ฟังได้เห็น ได้ยินคลิปนี้ จงรื้อให้หมดผังของมาร จงรวย จงรวยทะลุทะลวง จงรวยฉับพลัน จงรวยวิ่งหนีไม่ทัน เพราะเป็นสมบัติของท่าน จงรวยสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง จงรวยสมบัติอจินไตย จงรวยสมบัติอัศจรรย์ จงรวยวินาทีนี้เป็นต้นไป รวยเปิดทรัพย์เปิดโชค เปิดลาภ เปิดผัง ทะลุทะลวง ผังบุญบารมี